เองอยู่ไหน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์บิ๊กบุ๊กกันนะครับ
ตัวเองมาสร้างบ้านริมน้ำกันดีกว่า ถูกมากร้ายนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอางี้
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์บิ๊กบุ๊กกันนะครับ
ตัวเองเอาหินมาให้เขาหน่อยแล้ววางวางโต๊ะคราฟไว้
บิ๊กบุ๊กกันนะครับ
อ่าพอพอพอเอามาเอามาเอาวางโต๊ะคราฟไว้วางโต๊ะคราฟไว้
คุณบิ๊กบุ๊กครับ
บิ๊กบุ๊กครับ
ฮะ
วันวันนี้เราเรากำลังถ่ายคลิปช่วงสัมภาษณ์บิ๊กบุ๊ก
วันนี้เราเรากำลังถ่ายคลิปช่วงสัมภาษณ์บิ๊กบุ๊ก
ว่า อะไรอ่ะ สัมภาษณ์อะไรสัมภาษณ์มาเลย
อืมนอนอยู่
อืมนอนอยู่
ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ
ตอนนี้คุณบิ๊กบุ๊กชอบเล่นเกมอะไรครับ
ตอนนี้คุณบิ๊กบุ๊กชอบเล่นเกมนะครับ
เอ่อไม่รู้สิ มันแล้วแต่บางอารมณ์
อ๋อครับ
อ๋อครับ
แล้วอารมณ์
แล้วลง
ตอนนี้คุณอยู่ในอารมณ์แล้ว
ตอนนี้คุณอยู่ในอารมณ์แล้ว
อารมณ์เบื่อเบื่อ
โอเคครับ จับมือครับ
โอเคจับมาเลย
โอ้ยไม่มีเลยทำ
โอเคไม่มีเลยท้าห้าม
เล่นกันมอส
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
ช่วงสัมภาษณ์พี่บุ๊ก
ช่วงสัมภาษณ์พี่บุ๊ก
เล่นกันไหมอ่ะ
ใครอยู่ใกล้ๆกันถามกันดิ
ใครอยู่ใกล้ๆกันถามมันดิ
อ๋อไม่มีอะไรทำไม่มีอะไร
โอ้ ยมีอะไรทำไม่ได้
ทีฟอร์เทสเราเสร็จยัง
ทีฟอร์เทสเราเสร็จยัง
อืม
ทีฟอร์เทสเราเสร็จยัง
ทีฟอร์เทสเราเสร็จยัง
อืม
โอเคนะครับผู้ชมเป็นการ stream สดครั้งแรกนะครับ
โอเคนะครับ ผมเป็นการ stream สดครั้งแรกนะครับโอเคครับ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบไปก่อนครับ สวัสดีครับ
วันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ